ช่วงสนุกกับศิลปะ
สวัสดีครับน้องๆมาวันนี้พบกับครูวินอีกแล้วนะครับพบกับครูวินและน้องๆมากมายหลายคนแบบนี้นะครับก็แสดงว่าวันนี้น้องๆจะได้เรียนเกี่ยวกับศิลปะกันนะครับอ่าไปเลยไปเลยน้องๆนี่วันนี้ครูวินก็พาน้องๆมาเรียนศิลปะกัน ต่างนอกสถานที่อีกแล้วครับผมอ่านั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยอ่าที่นี่โรงเรียนอะไรครับโรงเรียนอะไรบอกครูวินหน่อย
โรงเรียนอนุบาลจุฬาภรณ์
ครับผมวันนี้ก็มาที่โรงเรียนอนุบาลจุฑาภรณ์นะครับแล้ววันนี้เด็กๆทั้งสี่คนก็จะมาเรียนศิลปะกับครูวินนะครับชื่ออะไรกันบ้างชื่ออะไรครับ
น้องแพรค่ะ
น้องแพรชื่ออะไรครับ
น้องพลาว
น้องพลาวชื่ออะไรครับ
น้องดนค่ะ
น้องโดนชื่ออะไรครับ
พอลลี่ค่ะ
ชื่อพอลลี่นะครับวันนี้น้องๆทั้งสี่คนก็จะมาเรียนศิลปะกับครูวินนะครับผมวันนี้ครูวินก็จะสอนน้องๆเกี่ยวกับการประกอบกันของรูปทรงนะครับรูปร่างรูปทรงต่างๆเพราะว่าสอนต่อจากครั้งที่แล้วมานะครับนี่น้องๆรู้จักอันนี้ไหมนี้รูปรูปอะไรครับ
สี่เหลี่ยม
อ่านี่ก็สี่เหลี่ยมนะครับผมอ่าการประกอบกันของรูปรูปร่างนะครับก็มีอยู่สองอย่างนะครับหนึ่งก็คือการ อันนี้ต่อแบบด้านชนด้านนะครับผมอันนี้ก็ มุมชนมุมครับผมอ่านี่แบบง่ายๆก่อนนะครับแล้วก็อ่าจะเป็นมุมชนด้านนะครับโอ้โหมีหลายอย่างนะครับการประกอบกันของรูปทรงมีมากมายเลยนะครับผมอย่างนี้ก็ซ้อนทับกันนะครับผมอ่าคราวนี้น้องๆเราก็จะมาให้น้องๆทำอะไร ให้น้องๆดูอีกสักอย่างหนึ่งนี่สีเมจิกอันหนึ่งนะครับผมอ่าคราวนี้ครูวินก็จะสร้างรูปร่างขึ้นมานะครับการประกอบกันของรูปร่างนี่ตะกี้น้องๆอาจจะงงเอ๊ะทำไมมันอะไรต่อกันเป็นมุมเป็นด้านอะไรไม่รู้เรื่องเลยนะครับอ่าคราวนี้ครูวินก็จะเริ่มง่ายๆก่อนเลย อันนี้รูปอะไรครับ
สี่เหลี่ยม
อ่าสี่เหลี่ยมนะครับผม นี่
บ้านแน่เลย
อันนี้รูปอะไรครับ
บ้าน
อ่าเป็นสามเหลี่ยมมาต่อข้างบนอันนี้ก็ต่อแบบอะไรครับด้านกับด้านนะครับติดกันเห็นไหมครับผมแล้วก็มีสี่เหลี่ยมอีกอันนึงซ้อนทับอยู่ข้างในครับผมซ้อนทับอยู่แล้วก็วาดวงกลมซ้อนทับอีกทีนึง อ่าเห็นไหมครับตอนนี้เราก็ได้เป็น บ้านแบบมีประตูแล้วเห็นไหมครับผมอ่าครั้งแล้วนี่เป็นเส้นตรงนะครับผมคราวนี้เป็นเส้นโค้งบ้างอ่าเส้นโค้งเส้นโค้ง นี่เห็นไหมครับ มีเส้นโค้งแล้วฟู ใช้แค่เส้นตรงกับเส้นโค้งเราก็สามารถที่จะสร้างรูปร่างอะไรต่างๆได้มากมายเลยนะครับผมเห็นไหมครับนี่ก้อนเมฆก็เป็นเส้นโค้งๆอ่า นี่เห็นไหมครับ เราก็ได้
ดอกไม้เลย
อ่าคราวนี้ต่อไปเรามาเป็นเส้นหยักบ้างครับเส้นหยักเส้นหยัก เส้นหยักจืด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 อ่าเป็นสามเหลี่ยมก็จะกลายเป็นต้นหญ้าได้เห็นไหมครับปึ๊ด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 
ยาสี่ สามเหลี่ยม
อ่าแบบนี้เองนะครับน้องๆอ่า อันนี้ก็เป็นการทดสอบอะไรง่ายๆนะครับให้น้องๆได้ ร่วมกันตอบคำถามง่ายๆอ่าตอนนี้ก็มาที่การทำงานศิลปะของเราในวันนี้นะครับวันนี้ครูวินก็จะสอนน้องๆเกี่ยวกับเทคนิคการปะติดนะครับผมแบบง่ายๆนะครับอุปกรณ์ของเราก็จะมีนี่เลยครับผมอ่าเป็นสติกเกอร์ครับผมซึ่งมีสติกเกอร์หลากหลายสีเลยนะครับจะสีอะไรก็ได้นะครับที่น้องๆชอบมากมายตอนนี้ครูอ่ามีหลายรูปทรงด้วยถูกต้องอ่านี่ครับครูวินก็ได้ตัดเอาไว้เยอะแยะมากมายแบบนี้เลยนะครับอ่าให้น้องๆก็คนละฝั่งละ อะไรล่ะเขาเรียกอะไรกระทงกระทง <laughs> ครับผมแล้วต่อไปก็จะต้องมีนี่ครับผม มี กระดาษแข็งนะครับซึ่งเป็นกระดาษสีแบบนี้นะครับผมอ่าใช่ใช่ใช่คราวนี้เรามาเริ่มกันที่วิธีการทำเลยนะครับเราก็กระดาษแข็งมาอย่างนี้นะครับแล้วเราก็พับครึ่งครับผมนี่พับครึ่งไปแบบนี้นะครับอ่าเห็นไหมครับนี่พับครึ่งแบบนี้เห็นไหมครับนี่อย่างนี้นะครับแล้วก็เอาปากกาเมจิกครับอ่าสีเมจิกมาหนึ่งสีสีอะไรก็ได้นะครับน้องๆแล้วก็ลาก ร่างภาพขึ้นมานี่ฟุตนี่ฟุตนี่เห็นไหมครับ ฟุตนี่ปื๊ดนี่เห็นไหมครับปื๊ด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 นี่มาแล้วครับผมอ่าใส่หนวดหน่อยใส่หนวดหน่อยอ่าเห็นไหมครับผมนี่ หลังจากที่เราวาดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับอ่าเห็นไหมล่ะครับน้องๆหลังจากนั้นเราก็จะตัดครับผมนี่โดยใช้กรรไกรนะครับผมแล้วก็ตัดตามเส้นที่เราล่างไว้นะครับผมอ่า น้องๆอาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตัดให้ก็ได้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะตัดโดนนิ้ว <laughs> มันเป็นอะไรที่ น้องๆบางคนอาจจะยังทำไม่ได้นะครับเนี่ยอย่าให้โดนมือใช่นะครับอ่ากรรไกรนี่ค่อนข้างคมทีเดียวครับผมอ่าค่อยๆตัดไปงี้ปื๊ดอ่า หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วนะครับผมอ่าเมื่อเราขี้ออกเราก็จะได้ผีเสื้อขึ้นมาหนึ่งตัวเห็นไหมครับผมอ่า ง่ายๆแบบนี้เองนะครับอ่าคราวนี้ครูวินได้ตัดเผื่อน้องๆไว้แล้วทุกคนครับผมนี่อ่าคนละคนละหนึ่งสีคนละหนึ่งอันหนึ่งตัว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 อ่าเออหนึ่งตัวหนึ่งตัวอ่าเมื่อได้มาแล้วนะครับน้องๆคราวนี้เราก็เริ่มเลยนะครับอ่าเริ่มเริ่มด้วยการ ทำแบบง่ายๆนะครับเริ่มจากการหยิบสติกเกอร์มาครับอาจจะสีอะไรก็ได้นะครับผมรูปร่างแบบไหนก็ได้นะครับจะเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมนะครับที่มีอยู่ใน ที่เราตัดไว้ให้นะครับผม หยิบขึ้นมาเลยสีอะไรก็ได้แบบไหนก็ได้นะครับผม เออแบบไหนก็ได้หยิบขึ้นมาเลยนะครับอ่าหยิบขึ้นมาเลย หยิบขึ้นมาเลยอ่าสมมุติว่าหยิบขึ้นมาแล้วนี่มาแล้วหยิบขึ้นมาแล้วอ่าเราก็ลอกสติกเกอร์เลยครับแล้วก็ปะติดให้เป็นลายของผีเสื้อเลยนี่ติดไปเลยครับ แปะไปเลยโป๊ะเห็นไหมก็ได้ลายของผีเสื้อแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ แบบง่ายๆแบบนี้เอง อยากให้มีอยู่ตรงไหนบ้างลายของผีเสื้อเรามีอยู่ตรงไหนบ้างอ่า ลายเป็นแบบไหนก็ปะติดไปเลยนะครับนี่อ่า นี่เป็นแบบเบื้องต้นเลย น้องๆทางบ้านเห็นแล้วก็ลองทำดูได้นะครับผมอ่าทำได้ที่บ้านเองนะครับอ่าไม่ยากไม่ยาก เพียงแค่ มีสติ๊กเกอร์นะครับผมแล้วก็ตัดเป็นรูปค่อยๆแปะลงไป นั่นแหละอยู่ตรงไหนสวยแปะเลยครับอยู่ตรงไหนสวยแปะเลย น้องๆมีสติ๊กเกอร์หลายสีหน่อยก็จะได้ผีเสื้อที่หลายสีขึ้นนะครับผม เข้าไปครับ อ่า มีอะไรอีกไหม นี่ค่อยๆปะติดไปแบบนี้นะครับจนให้มันเป็น เป็นลายของผีเสื้อไปอ่ามีกลมๆด้วยนะมีกลมๆด้วยนะ อ่านี่นะครับหลังจากที่เราติดสติกเกอร์ลงไปบนกระดาษสีเรียบร้อยแล้วส่วนที่ได้ของเราก็จะเป็นแบบนี้ไหนโชว์หน่อยโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยสิอ่านะครับน้องๆเด็กๆก็ติดกันได้อย่างสวยงามทีเดียวเดี๋ยวมาขั้นตอนต่อไปครับผมขั้นตอนต่อไปครูวินก็จะใช้สีเมจิกครับนี่จะสีอะไรก็ได้นะครับที่น้องๆชอบอ่าตรงลูกตาของผีเสื้อครับแล้วก็ใส่วงกลมเข้าไปเลยเป็นลูกตาวิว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 นี่เห็นไหมครับ เป็นลูกตาแบบนี้อ่า นั่นแหละนั่นแหละ แล้วก็ใส่ลายเข้าไปครับใส่ลายเพิ่มเข้าไปอ่า อ่านี้นะครับก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับผมโดยการใช้ กระดาษสีนะครับผมแล้วก็ติดสติกเกอร์ ไม่เป็นไรครับผมนี่เห็นไหมครับก็ใช้กระดาษโปสเตอร์แข็งนะครับผมแล้วก็ใช้ ตัดเป็นรูปผีเสื้อนะครับหรือจะเป็นแมลงชนิดอื่นๆบ้างก็ได้นะครับแล้วก็ใช้สติกเกอร์นะครับผมก็ติดลงไปแบบนี้นะครับหลังจากเสร็จแล้วเราก็ใช้สีเมจิกมาระบายเป็นลายก็ได้นะครับผมนี่แต่ถ้าอ่าแต่ถ้าเกิด
ไม่ติดแล้วครับ
อ่าเราก็ใช้สีชนิดอื่นก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าบ้านใครไม่มี สติกเกอร์นะครับผมก็สามารถที่จะใช้กระดาษนิตยสารนะครับที่มีสีเยอะๆนะครับแล้วใช้ตัดแล้วก็ใช้กาวติดได้นะครับผมใช้แทนสติกเกอร์ได้นะครับผลงานที่เอาได้ออกมานี่เป็นไงไหนโชว์เพื่อนๆหน่อยโชว์เพื่อนๆหน่อยนี่นะครับผม ขยับปีกด้วยขยับปีกบึ๊บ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 อ่าบึ๊บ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 บินมาแล้วบินมาแล้วเออบินมาแล้วบินมาใช่ครับผมมีหลากหลายวิธีการนะครับในการจะสร้างสรรค์งานศิลปะขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งนะครับผมน้องๆทางบ้านนะครับลองกลับไปทำดูนะครับเทคนิคง่ายๆแบบนี้นะครับด้วยการปะติดนะครับและทำได้สวยมากมายแค่ไหนเอามาให้ครูวินดูบ้างนะครับวันนี้ครูวินและน้องๆทั้งสี่คนต้องลาลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยบ๊ายบายหน่อยเฮ้